สวัสดีครับ พามาชมงานปูกระเบื้องที่จอดรถ หลังท้ายสุดของเฟส 8 ของเราแล้วนะครับ หลังนี้เนื้อที่กว้างกว่าเพื่อน อยู่ริมสุด ส่วนตัวสุด วันนี้มีลูกค้ามาชมด้วยครับ บ้านหลังนี้ นี่ช่างเราปูกระเบื้อง ประมาณ 45 ตารางเมตรทั้งหมด ช่าง1ท่านนะครับ เก็บงานด้วยประมาณ 3 วัน มีคนงานตามปูน1คน โดยเฉลี่ยประมาณนี้ ใช้กระเบื้อง 60 คูณ 60 ต้องดูสโลปให้ดีนะครับ เราจะปูลาดออกมาบริเวณด้านหน้า จอดรถได้2คันเลยนะครับ Enjoy Home ขามทะเลสอเฟส 8 จังหวัดนครราชสีมา ฝากด้วยครับผม